สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นพลังงานรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกสามารถดูควบคู่กันได้เลย ทั้งลัคนาและราศีค่ะ เรามาดูพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณกันก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรัก ความรักของคุณนั้นจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของระยะห่าง อยู่ห่างไกลกัน มีความยากอยู่ในนั้น เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ เอ่อ แต่มันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์อาจจะเป็นความห่างไกล ความแตกต่างนะคะ คุณก็ไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไป เหมือนคุณก็พยายามในความสัมพันธ์นี้มากๆ แล้วก็มีการรอคอยด้วยนะคะ คุณอาจจะคุยกันผ่านโลกออนไลน์นะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ การเดินทางนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณได้เจอเนี่ยแหละค่ะ เนาะ ซึ่งคุณก็มีความกังวลใจอยู่ก็ได้นะ อ่า กังวลใจว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือตัวเขาเองเนี่ยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหรือท้อในความสัมพันธ์ก็ได้นะ อืม ในกรณีที่คบกันมานานแล้วนะคะ เขาไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ย นกมองว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะเหนื่อยนะคะ แล้วก็ท้อในความสัมพันธ์นี้ได้ ว่า เอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเขาถึงให้เรารอนานจังเลยนะ ไม่ชัดเจนกับเราสักทีอะไรประมาณนี้นะ แต่คุณอะมีโอกาสค่ะ ที่จะได้รู้ความจริงบางอย่าง ขึ้นไพ่ Judgment กับไพ่ราชินีพระจันทร์นะ ถ้าเขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ คุณมีโอกาสได้รับรู้ความจริง เนาะ สำหรับคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ คุณอาจจะมีการที่จะแบบปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป คุณอาจจะเหนื่อย จะท้อ คุณ คุณไม่สู้ต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะ ในบางท่านบางคนคือปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง หรือความจริงบางอย่างนี่แหละที่จะปลดล็อกคุณ ทำให้คุณอะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป คุณจะกลับมารักตัวเองค่ะ สำหรับคนที่คุณ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขาให้คุณรอมานานแล้วเนี่ย นกว่าถึงเวลาที่คุณอะเหนื่อยละนะ ไม่อยากที่จะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ละ คุณจะถอยออกมาหรือคุณเหมือนกับว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณก็ยอมรับผลน่ะนะคะ กลับมารักตัวเองนะ ขึ้นไพ่ The Empress กลับมาอยู่กับตัวเองได้อะไรประมาณนี้ สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีเมถุนคุณมีโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาด้วยนะ อ่า จะมีคนเข้ามาชอบคุณมาตื้อคุณอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ อืม แล้วก็ คุณน่าจะมีกำแพงที่สูงอยู่เหมือนกัน เนาะอ่าคนโสดคุณคุณกลัว คุณกลัวที่จะมีความรัก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณกลับมารักตัวเองแล้ว แล้วก็คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว ทีนี้การที่ใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็เลยแบบคัดมากๆเลยนะ ไม่อยากเสี่ยงที่จะเสียใจหรือว่าผิดหวังในเรื่องของความรักอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองก็เจ็บมาเยอะนะคะ บางท่านบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ก่อนหน้านี้ที่แบบ จบความสัมพันธ์ไป หรือว่าคุณไปเป็นคนในความลับของใครสักคนหนึ่งก็ได้ ซึ่ง คุณเจ็บมากๆเลยอะความสัมพันธ์นั้นอะกว่าคุณจะออกมาได้นะ เออ มาดูกันนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคุณ แต่ที่นกเห็นนะ คนโสดคุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆ เข้ามาอย่างแน่นอนนะ ขึ้นไพ่สองดาบ การเลือกการตัดสินใจ หรือคนที่จะเข้ามาเปิดใจคุณได้นะ บางคนเนี่ยเปิดใจยากมากนะคะ ขึ้นเก้าไม้กับสองดาบเนี่ยเป็นพลังงานที่กลัวนะคะ กลัวในเรื่องของความรักไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่คนคนนี้ นกว่ามีพลังงานของเนื้อคู่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยกับเดอะซันนะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากๆ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก คุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่ อยากจะเปิดใจก็เพราะคนคนนี้แหละที่เข้ามาเนาะ เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนกับคุณมากๆ แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาคุณ ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้ ทำให้คุณ อยากที่จะให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน มีคนวันอาทิตย์ คนวันจันทร์เนาะ อ่า ก็ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ คนที่ใช่ ความรักที่จริงจัง แล้วก็ชัดเจนค่ะ ขึ้นไพ่สี่ไม้ก็คือเป็นพลังงานของเนื้อคู่ได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แต่ถ้าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย อืม ขอดูนะคะ อืม ขึ้นเดวิล สี่ไม้ โอเค สี่ไม้ อ่า ขึ้นเดวิลนะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกมองว่า ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ มันเป็นพิษกับคุณจริงๆนะ ความสัมพันธ์นี้เติบโตไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะ อย่างที่นกบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ นะ ไพ่ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าคุณจะได้รู้จักตัวตนเขามากขึ้นว่าเขาเป็นคนยังไง อ่า คุณจะได้เห็นนะคะว่า การที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คุณอยู่ เป็นคนสำคัญของเขาหรือเปล่า หรือเขาดึงเราไว้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ นึกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้แบบ ได้รับรู้นะคะ ว่าคุณจะมีทางออกให้กับตัวเองนะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วก็อึดอัดมากๆ คุณก็จะได้ออกมานะ อืม ประมาณนั้นเลยอะนะ ความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ดูมันเหนื่อย มันท้อ มันล้าเหลือเกินนะคะ ทุกคน แล้วก็ถ้าเขามีช้อยหรือตัวเลือกเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้รับรู้เช่นกัน มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โอ้โห หนึ่งดาบ การตัดสินใจ การเลือก สิ่งที่ถูกต้องที่สุดให้กับตัวเอง การตัดสินใจที่เด็ดขาด ห้าถ้วย อาจจะเป็นในลักษณะที่ถ้าเขาไม่เลือกแล้วก็ตัดสินใจเองเลยดีกว่า แล้วก็เลือกเองเลยดีกว่าว่า ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้เราเหนื่อยเหลือเกิน เราอาจจะเลือกที่จะตัดจบแล้วก็ถอยออกมาได้นะ ถ้าเขาไม่เลือกสักทีเนาะ ขอดูนะคะว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ พลังงานของคนใหม่ๆนะ ที่จะเข้ามา ขอดูค่ะ ความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้เจอเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอดูนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขา อ่า ไนท์ถือกระทานะคะ เขาชอบคุณมากๆ คนคนนี้ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ เนาะ เขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆเลย เขารู้สึกดีกับคุณ เจ็ดดาบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เอ่อ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็ ขอดูเจ็ดดาบนะ สามถ้วย สามเหรียญ เออฮะ เขาก็เป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรักเช่นกัน เนาะ แต่การที่เขามาเจอคุณเนี่ย เหมือนเขา เขามีความกังวลใจนะ ที่จะเข้าหาคุณ แต่เขาก็ชอบคุณมากเหลือเกินนะคะ <laughs> มันก็เลยแบบ เหมือนเป็น เป็นความรู้สึกแบบ เออ ละล้าละลังที่จะเข้า เข้าหาคุณ กลัวก็กลัว แต่ก็อยากที่จะรักอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเขาเป็นในกรณีที่เคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักมานะ เขาเปิดใจยากนะ แต่พอมาเจอคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่แบบ โอ้โห โดนใจเลยอะ อยากจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะเจอกันผ่าน สังคมนะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มก็ได้ โลกออนไลน์นะคะ ผ่านงานก็ได้นะ ผ่านเพื่อน เนาะ คนคนนี้เขาอาจจะโสดมานานนะคะ หรือว่าเพิ่งโสดก็ได้นะ เพิ่งออกจากความสัมพันธ์เดิมๆมาทีเนี้ย เขาก็เลยมีความกลัวอยู่เหมือนกันในเรื่องของความรัก แต่พอเขามาเจอคุณอะเป็นไพ่เดอะซันกับหนึ่งถ้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขารู้สึกดีกับคุณแบบ บอกไม่ถูกอะ มันว้าวอะนะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยอยากจะเข้าหาคุณมากๆเลยนะคะ อ่า เหมือนกับ เอ่อ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรัก เขาพร้อมที่จะเสี่ยงละ ต่อให้เขารู้สึกว่าเขากลัวก็ตามนะคะ เนาะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวการเดินทางเนาะ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะ เจ็ดเหรียญ คนคนนี้เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบ หวงแหนคุณนะคะ คลั่งรัก เขารู้สึกว่า โอ้ย ทำไมคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามากๆเลยนะ เขาไม่คิดว่าเขาจะหลงรักคุณได้ขนาดนี้อ่ะ เอ่อ มีอารมณ์อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากผูกมัด อยากชัดเจนกับคุณนะ มีพลังงานของชาวราศีมังกรด้วย ขอดูสิคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาชาวราศีเมถุน อ่ะ คุณให้โอกาสเขานะเนี่ย คนทางไกลชาวต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษาคนในเครื่องแบบนะคะ ห้าถ้วย คือจริงๆคุณก็อาจจะคล้ายๆกันนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก คุณก็เสียใจในเรื่องของความรักมา แต่คุณก็เหมือนกับ คือคนเราอะ ต่อให้ผ่านการเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรักอะ เราก็มีอารมณ์แบบว่าก็อยากจะรักอยู่นะคะ ถ้าเราเจอคนที่แบบว่า เขาจริงจัง เขาแสดงออกชัดเจน เขามีความพยายามที่จะเข้าหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ นกมองว่าคุณน่ะให้โอกาส คนคนนี้ มากๆเลยนะคะ ขึ้นสิบเหรียญ ถ้าเขาแบบ พิสูจน์ตัวเองจริงๆอ่ะ คุณพร้อมที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาเลยนะคะ เนาะ คนคนนี้อาจจะเป็น คนที่ คุณและเขาเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเราจะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะ ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวย ความมั่งคั่งจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณอย่างแน่นอนนะเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ชีวิตดีมากเลยนะ ขอดูค่ะว่า เขา จะทำอย่างไรต่อนะคะ อ่า เจ็ดไม้ขึ้นไพ่ The Hierophant สิบถ้วย เขาจะทำทุกอย่างแหละนะคะ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะไปถึงเป้าหมาย ไปถึงจุดหมาย ประสบความสำเร็จให้ได้นะ ขึ้นสิบถ้วยกับไพ่ใบนี้ก็คือ ว่าได้เรื่องของการแต่งงาน การมั่นหมาย การอยู่ด้วยกัน คู่ชีวิต คู่บุญ คู่บารมี คนคนนี้จะทำทุกอย่างจริงๆนะ โอ้ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ง่ายนะคะ เออ แต่มันก็ไม่เกินความสามารถของเขาอย่างแน่นอน คนคนนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนเนาะ ถ้าคุณเป็นคนคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคบกันจะมีการคบกันในรูปแบบที่ชัดเจนไปเลยว่าเรากำลังคบกันอยู่นะ เป็นแฟนกันนะ พาไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ครอบครัวฝ่ายเขาฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าบางคนเนี่ยคบกันมานานแล้วนะคะ พร้อมมากๆก็ถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันได้เลยนะ มีพลังงานของชาววันศุกร์นะคะ ราศีพฤษภ หรือคุณและเขาอาจจะเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานครอบครัว งานมงคล งานบุญนะคะ ได้ด้วยนะ เขาจริงจังกับคุณมากๆเลยอ่ะ เขา เขาอยากครอบครองคุณ อยากได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ชาวราศีเมถุน ทีนี้เดี๋ยวนกขอดูนะว่า ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์หน่อย ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เจ็ดดาบ Strength นะ หกเหรียญ ก็อาจจะมีการสงสัยนะคะ ไม่แน่ใจอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วแหละ แต่มันมีการปรับตัว มันมีการแบบว่าต่างคนต่างปรับตัวเข้าหากันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันนะคะ ต่างกันด้วยวัยเชื้อชาติหรือว่าการใช้ชีวิตก็ได้ภาษานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ เป็นความต่างที่ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันได้นะคะ มีความสุข มีความสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกผูกพันกันด้วยนะ ขอขยายเจ็ดดาบหน่อยสิคะ เจ็ดดาบคือ The Tower เห็นไหม ความกังวล ความไม่สบายใจ อะไรก็ตามนะ อาจจะเกิดขึ้นจากอดีตที่เคยเสียใจผิดหวัง อย่างรุนแรง เจ็บหนักอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้สึก ไม่ปลอดภัยได้เหมือนกันนะ ในเรื่องความรัก แต่ความสัมพันธ์นี้เขาจะทำให้คุณน่ะ อยากที่จะให้โอกาสเขา เขาจะทำให้คุณน่ะ รักเขานะคะ อ้าว อารมณ์แบบคลั่งรักนะคะ คนคนนี้ เขาจะเป็นสายคลั่งรักนะคะ คลั่งแฟน แสดงออก หึงหวงชัดเจนมากๆนะคะ เขาจะแสดงออกกับคุณในรูปแบบที่ชัดเจน อย่างเช่นถ้าถ้าเดินไปไหนด้วยกันอะไรเงี้ย ก็จะจับมือเลย ให้คนอื่นรู้ไปเลยนะคะ ว่าเป็นคนรักกัน เขาหวงคุณ เขาก็อาจจะโอบหัวไหล่คุณอะไรประมาณเนี้ย อืม โอบไหล่คุณเดินไปด้วยกันประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าชอบแสดงออกว่าเป็นเจ้าของประมาณนี้เนาะ ไปไหนก็บอกนิดนึงอะไรอย่างนี้ อยากให้รายงาน อยากเป็นคนสำคัญของคุณ อืม แล้วก็มีพลังงานของคนเก่าๆด้วยนะคะ จะมีคนเก่าๆกลับเข้ามางอคุณ อ่า เหมือนกับว่า คุณและเขาอาจจะห่างหายกันไปก่อนหน้านี้ แล้วเหมือนกับว่ายิ่งเขาห่างจากคุณไปอ่ะเขายิ่งคิดถึงคุณยิ่งรักคุณ เขายิ่งรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ นกไม่รู้นะว่าเขาจะกลับมาในตอนที่ ที่คุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะคะ ในวันที่ ที่เขารู้ใจตัวเองอะ ไม่รู้ว่าคุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่านะคะ แต่คนเก่าๆก็กลับเข้ามาด้วยนะ อยู่ที่ตัวของคุณเองนะว่าคุณจะเลือกเขาหรือเปล่า ขอดูนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์ขึ้นไพ่เดท พ่อไม้แม่ไม้นะคะ คนในเครื่องแบบคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษา ทหารราชการตำรวจนะคะ ต่างชาติหรือว่าชาวราศีกัน ชาววันพุธวันอังคาร ธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยเหมือนส่องเหมือนดูคุณมานานละ คิดพิจารณามานานละ ไปตกตะกอนไปเข้าใจตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยสำคัญกับเขามากขนาดไหนเนาะ อืม ก็เลยกลับเข้ามาอยากจะได้โอกาส อยากจะกลับเข้ามาพยายามในความสัมพันธ์นี้ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ชาวราศีเมถุน แต่ถ้าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว คนคนนี้เหมือนเป็นของขวัญนะคะ เป็นของขวัญเหมือนเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณในเรื่องของความรักของคุณนะ คุณอาจจะเคยเสียใจผิดหวังในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือความรักที่ผ่านมาของคุณไม่สมหวังนะ แต่คนคนนี้เข้ามาเหมือนกับ เป็นสิ่งดีงามนะคะ เป็น เป็นคนที่ใช่ เป็นความรักที่ ควรค่ากับหัวใจของคุณ ถ้าคุณรอความรักนี้มานานน่ะ คุ้มเหลือเกินนะคะ คุ้มค่ากับหัวใจของคุณเหลือเกิน เขาคนนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานหรือว่าผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะ ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่ๆคนนี้อาจจะเข้ามาก็ได้นะ ทั้งๆที่คุณก็ เอ่อ ไม่ได้คิดอะไรนะ ไม่ได้คิดว่าจะเจอใครเร็วขนาดนี้ Justice ความชัดเจนนะคะ บางท่านบางคนจดทะเบียนกันได้ด้วยนะคะ อันเนี้ย เออ ขึ้นไพ่ Justice เอกสาร Knight of Swords นะคะ คนเก่าๆได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ เออ นกว่าคนเก่าเนี่ยกลับมาชัดเจนนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง มีพลังงานของชาวราศีตุล หกถ้วยนะ โอ้ คนเก่ายังรักคุณแล้วก็คิดถึงคุณมากๆเลย ก็ลองดูนะ คนเก่ากลับมา ถ้าคุณยังรักกันให้โอกาสกันได้นะ อืม แต่นกว่าชาวราศีเมถุนคุณจะให้โอกาสเขา ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยที่จะรัก ใช่ แต่ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย นกบอกเลยว่าคนคนนี้อบอุ่นมากๆ เขาสม่ำเสมอ เขาทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขา เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ คุณรู้สึกสงบ สงบคือไม่ ไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้เขาไปไหน เขามีใครหรือเปล่า คือคุณสบายใจจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีความเป็นอดีตชาติของกันและกันได้ด้วยนะ ขึ้นหกถ้วยก็คือความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆในอดีตชาตินะคะ หรือคนที่มี วัยที่แตกต่างกัน คุณและเขาเนี่ย เหมือนกับมาเจอกันในช่วงเวลาที่พร้อมที่จะจริงจังแล้วก็ชัดเจนในเรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์แล้วนะ อ่า ถ้าเกิดว่าจะแบบ สร้างอนาคตร่วมกัน วางแผนครอบครัวร่วมกันก็พร้อมทั้งคู่แล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณบอกคุณ The Hangman นะ สองไม้ อะไรที่คุณอดทนรอมานานเนาะ อะไรที่คุณแบกคุณเหนื่อยนะ อืม เดี๋ยวนกขอดูนะ The Hangman คืออะไร สิบถ้วย โอเค นั่นแหละขึ้นสามดาบ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนนะคะ เขาไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้นะคะ นกมองว่าอย่างนั้น คือ ถ้าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว คุณไปเป็นความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ย นกมองว่า คุณรอเขามานานละ เขาก็ไม่มีทางที่จะแบบแก้ไขปัญหานี้ได้ ปัญหาก็ยังคงอยู่ ยังคงเรื้อรังเนาะ อ่า ประมาณนี้นะ เพราะว่าการตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ชาวราศีเมถุนเอง สำหรับคนโสดนะ การรอคอยสิ้นสุดลงนะ คุณจะได้เจอกับความรักที่สมหวัง คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้ว ชีวิตของคุณดีแล้ว พร้อมแล้ว แต่คุณขาดแค่คนรักดีๆ สักคนหนึ่งที่จะเข้ามาแล้วก็เป็น คนที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน เป็นคนที่ศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้เจอนะ สิ้นสุดการรอคอย คุณมีคู่ชีวิตอยู่นะ คุณจะได้เจอกับความรักที่อบอุ่น ความรักที่ ที่คู่ควรกับหัวใจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บเสียใจกับความรักมา มากมายขนาดไหน คุณอย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะ รักดีๆรอคุณอยู่ ความรักที่ชัดเจน เนี่ย คุณอาจจะมีการได้แต่งงานอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ หรือคนที่คุณจะเจอเนี่ย เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ก็ใครอยู่ในความสัมพันธ์หรือใครเข้ามารับชมคลิปนี้ อยากให้คุณนะคะ สมหวังกับความรักกันทุกๆคนเลย ใครอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็ขอให้สมหวังโดยเร็วเนาะ รับเอาพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเรา แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนทุกๆช่องทางเลยค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเอง แอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ